สวัสดีค่ะ เป็น เสื้อลูกไม้นะคะ เอวลอย2ชั้น คอแนวออกปาดๆนะคะ แขนกุด ทรงปล่อยนะคะ2ชั้นนะคะ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นลูกไม้ ด้านในจะเป็นชีฟองแบบซับลงมาเลยนะคะ หน้าหลังเหมือนกัน เป็นสวมหัวได้เลยนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L อก38 นิ้วค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ จากริมกระดาษ ตีมาเป็นเส้น กลางหน้าค่ะ จากริมบนวัดลงมาประมาณ10 เซน ตีเป็นเส้นคอค่ะ จากเส้นคอนะคะ เราหายาวหน้า ยาวหน้า36วัดลงมานะคะ36เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่ง18 เซนเป็นเส้นอกค่ะ แบ่งครึ่ง9 เซน เป็นบ่าหน้าค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอวลงมาประมาณ20 เซน เป็นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง10 เซน เป็นสะโพกเล็ก ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ สะโพกใหญ่ สะโพกเล็ก ได้ในจุดนี้นะคะ เรามาหาคอนะคะ กรอบคอ หน้าและหลังช่างใช้เป็นสูตรนะคะ จากปุ่มคอวัดเข้ามาค่ะ6 เซนครึ่ง6 เซนครึ่ง ได้แล้วตีขึ้นมา7 เซน7 เซนแบ่งครึ่ง3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่ง ได้แล้วตีมาค่ะ หาไหล่นะคะจากจุดนี้วัดมาไหล่40แบ่งครึ่ง20นะคะ ได้แล้วตีเป็นเส้นไหล่เลยค่ะ เราจะหาเกล็ดไหล่นะคะจากจุดนี้มาจุดนี้ แบ่งครึ่งนะคะ14เซนแบ่งครึ่ง7เซนนะคะ จุดเนี้ยเท่ากันนะคะ7เซน เกล็ดไหล่นะคะรอบอก88หาร20ได้ 4.4 นะคะ ช่างจะแยกบานไม่มากนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการบานมากใช้เกล็ดเต็มเลยนะคะ 4.4 วัดมานะคะ อันนี้ช่างจะบานไม่มากใช้แค่ครึ่งเกล็ดนะคะ ใช้เท่ากับ 2.2 นะคะ จากจุดนี้วัดมาค่ะ 2.2 นะคะไม่ถึง2เซนครึ่งนะคะ ได้แล้วเราดูในอกห่าง 18 จากจุดนี้นะคะ18ครึ่งหนึ่ง9เซน ได้แล้วตี ตรงๆไว้ค่ะ อกสูง20จากปุ่มคอนะคะ20ได้แล้วเราตีเกล็ดไหล่เลยค่ะ เราจะหารอบอกนะคะ รอบอก88เป็นไซส์ L นะคะ ไซส์ L เราบวก8ค่ะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ที่ช่างลงไปนะคะบวก10อันนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะคะ ไซส์ L บวก8ได้96หาร4ได้24นะคะ ทำหน้าใหญ่หลังเล็กนะคะ24บวก1เป็น25ค่ะ ไปเข้ามานะคะจากจุดนี้25ถ้างานขายบางทีเขาจะใช้หน้าหลังเท่ากันนะคะ แต่ด้านหน้าเนี่ยมีหน้าอกถ้าเราตัดใส่เองนะคะบวก1จะได้สวมใส่สบายนะคะ สะโพก96สะโพกจะออกเป็นบานๆนะคะ เราบวกรวมอยู่ที่8เซน ได้104นะคะหาร4 26เราทำหน้าใหญ่หลังเล็กนะคะ26บวก1เป็น27จากจุดนี้วัดมานะคะ27 ได้แล้วเราตีเส้นข้างเลยค่ะ จะเป็นแนวบานนะคะเราจะไม่เข้าเอวนะคะ ได้ในส่วนนี้ทำชิ้นหลังก่อนค่ะ ตีมาเลยค่ะเส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ ได้แล้วตีเส้น กลางหลังเลยค่ะ เราจะหายาวหลังนะคะ จากเส้นเอววัดขึ้นมาทางคอนะคะ ยาวหลัง40ได้ในจุดนี้นะคะ อันนี้ยาวหลังนะคะตีตรงๆ เข้ามาค่ะ7เซน ได้แล้วตีขึ้นนะคะ เซนครึ่ง กรอบคอหน้าและหลังช่างใช้เป็นสูตรนะคะ หาบ่าหลังค่ะ บ่าหลัง37ครึ่งหนึ่งนะคะ18ครึ่งจากจุดนี้นะคะ18ครึ่ง ได้แล้วเราตีตรงๆขึ้นมาค่ะ จากจุดนี้นะคะ7เซนทุกตัวเป็นกฎนะคะ7เซน เราดูในส่วนของคอกับยาวหลัง4เซนนะคะแบ่งครึ่ง เท่ากับ2เซน เรานำ2เซนต่อขึ้นมานะคะ ตรงเนี้ย7เซนตายตัวทุกตัวนะคะ แต่ในส่วนเนี้ยไม่ตายตัวนะคะขึ้นอยู่กับจุดนี้นะคะถ้ายาวหลังเกินอันนี้เขาก็จะสูงขึ้นนะคะ ได้ในส่วนนี้เรามาหาไหล่ค่ะ ไหล่40จากจุดนี้นะคะวัดมาค่ะ40เท่ากับ20นะคะครึ่งหนึ่ง ได้ละตี เส้นไหล่ค่ะ ได้ละตีบ่าหลัง รอบอกนะคะ 24 หน้าบวกหลังลบนะคะลบ1 23 สะโพก 26 ลบ1 25 ได้แล้วตีเส้นข้างเลยค่ะ ได้ในส่วนนี้ตัด แยกก่อนนะคะ เราจะปิดเกล็ดไหล่เพื่อปรับไหล่นะคะไม่ให้เสื้อหงายหลัง ปิดเกล็ดไหล่ พับเส้นนี้หรือเส้นนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัด ปิดตายนะคะไม่มีผล ได้ในจุดนี้นะคะ เราจะหาเส้นไหลใหม่นิดนึง เขาแบบไม่ตรงกันนะคะ จากเส้นนี้ค่ะ เราวางตรงๆมาเลยนะคะเส้นนี้ ไหล่40แบ่งครึ่ง20จากจุดนี้นะคะวัดมา เท่ากับ20แล้วเราตีขึ้นมาเลยค่ะ เราจะหาบ่าหน้านะคะ เราปิดคอก่อนค่ะ ทำเป็นแนวคอปาดนะคะ จากจุดข้างคอวัดเข้ามา6หรือ7เซนนะคะ ถ้าถึงเส้นไหล่เลย ประมาณ6เซนครึ่ง แค่นี้ก็ได้ค่ะแค่เส้นไหล่เลย6เซนครึ่งนะคะ จากปุ่มคอลงมา4เซน เราจะต้องทำคอให้ได้60เซนนะคะเพื่อให้สวมลง เพราะว่าเป็นแนว ผ้าลูกไม้หลบกับชีฟองนะคะ เราไม่อยากเจาะด้านหลัง ก็ต้องหาคอให้ได้60เซนนะคะ ในจุดเนี้ยวัด เราจะปิดไปที่1เซนนะคะจากจุดเนี้ย1เซน เราปิดตายไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกบานนะคะ เป็นแนวคอ ออกปาดๆนะคะ ได้แล้วเรามาดูในส่วนของบ่าหน้า 35 ครึ่งหนึ่ง 17 ครึ่ง จากจุดนี้นะคะ วัดมา 17 ครึ่ง ได้แล้วตีมาจุดไหล่เลยค่ะ เราจะปิด วงแขนนะคะ 1 เซน เพื่อไม่ให้เขาเหลืออ้าๆนะคะ ให้เขาแบบ เรียบเนียนนะคะ วัดลงมาประมาณ 2-3 เซนนะคะ ปิดไปที่ 1 เซน ได้ในจุดนี้นะคะ เราปรับไหล่กันก่อนค่ะ เราดูในส่วนของเส้นอกนะคะ ปลายไหล่ เส้นอก ปลายไหล่นะคะ ปรับไหล่ค่ะ เพื่อไม่ให้เสื้อหงายหลัง ไม่หงายหลังแล้วเวลาสวมใส่นะคะ สวมใส่สบายนะคะ เราไม่ต้องแบบดึงๆให้เขามาแบบด้านหน้านะคะ วางค่ะ เป็นฉาก ประมาณ20 เซนนะคะ เรานำเลข 20 นะคะ มาวางที่เส้นอกด้านหลัง ขึ้นมาที่ปลายไหล่ค่ะ 38 ได้ 38 นะคะ เราจับ แบ่งครึ่งเลยค่ะ เท่ากับ 19 ด้านหลังนะคะ บวก ครึ่งเซน 19 ครึ่ง ด้านหน้าลบครึ่งเซน เท่ากับ 18 ครึ่ง หลังบวกหน้าลบนะคะ เราได้แล้วเราวัดเลยค่ะ จากเส้นอก วางมาเลยนะคะ 19 ครึ่งชิ้นหลัง เราได้เส้นที่ปรับไหล่นะคะเส้นเดิมเราไม่ใช้นะคะไหล่เดิม แต่ตรงนี้เขายังไม่มีนะคะเดี๋ยวเราจะต้องหา ชิ้นหน้า18ครึ่ง เราวัดขึ้นมาค่ะวางไว้ที่เส้นอก18ครึ่งนะคะ หลังบวกครึ่งเซนหน้าลบครึ่งเซนนะคะ ได้แล้วตีมาค่ะ เราได้เส้นที่ปรับไหล่นะคะสีแดงเส้นเดิมเราไม่ใช้นะคะ ดูในส่วนของคอถ้าเป็นคอนะคะ เราไม่ให้เขาแบบชี้ๆขึ้นนะคะเราจะกดคอลงไปครึ่งเซน จากจุดนี้นะคะครึ่งเซน ถ้าเป็นแนวคอนะคะกดได้เลยนะคะทุกตัว เราก็จะใช้เส้นนี้นะคะ ตอนนี้เราดู จับไหล่ที่ปรับไหล่แล้วนะคะเส้นสีแดง เรามาวางตรงจุดข้างคอเนี่ยค่ะเป็นเกณฑ์ แล้วก็ไล่มานะคะ ติ๊กเส้นคอนะคะ ไหล่แขนกุด เป็นไซส์เล็ก เราล้ำได้ตั้งแต่1เซนเซนครึ่ง2เซนเลยนะคะหรือมากกว่านี้ก็ได้นะคะไม่ตายตัว ถ้าเข้ามา2เซนตรงนี้เขาจะเหลือน้อย เราเข้าสักเซนครึ่งนะคะ เราดูแบบดูตามแบบนะคะ จากจุดนี้ล้ำเข้ามาเซนครึ่ง ด้านหลังด้านบ่าหลัง ถ้าไม่โชว์เนื้อนะคะ ไปที่บ่าหลังเลยนะคะ มีบางแบบแขนกุด แบบไซส์เล็กๆนะคะเขาจะโชว์เนื้อด้านหลังนะคะ สามารถเข้ามาได้นะคะถ้าจะโชว์เนื้ออย่างเงี้ย ลงแบบลงมานี่แล้วก็วนไปอย่างนี้เลยนะคะจะโชว์เนื้อด้านหลัง แต่อันนี้เราไม่โชว์นะคะไปที่บ่าหลังเลย ด้านหน้ามาที่บ่าหน้าเลยค่ะ โค้งคอหลัง เป็นเสื้อ ลูกไม้ด้านนอกเป็นลูกไม้ด้านในเป็นชีฟอง จะตัดผ้าแบบ ชีฟองแล้วก็ลูกไม้นะคะชีฟองแล้วก็ลูกไม้เขาจะใช้ชีฟองเนี่ยหลบลงไปเลยนะคะ ก็จะไม่มีแบบเจาะหลังนะคะ ให้สวมหัวได้เลยเป็นแนวลูกไม้ถ้าเราเจาะเนี่ย เขาก็จะลุ่ยง่ายนะคะไม่ทน เราลองวัดดูค่ะ ให้ได้60 เซนนะคะ เพื่อที่จะสวมหัวได้ลงนะคะ ได้29ครึ่ง ก็ได้แล้วนะคะไซส์เล็ก ประมาณ59แต่นี้เราจะต้องปิดไหมเป็นแนวหลวมๆ ไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ ถ้าจะปิดก็ปิดได้ประมาณครึ่งเซนนะคะ ให้เขาแนบๆ ประมาณเนี้ย เราดูรักแร้นะคะ เราใช้เส้นอกก่อนนะคะ ลองดูรักแร้ ไซส์ L 42 บวกได้ตั้งแต่ 3 4 5 6 เลยนะคะ23ครึ่ง46ครึ่ง42 4เซนครึ่งก็ได้แล้วนะคะใช้เส้นอกเลย ความยาวเสื้อ ตามแบบนะคะประมาณเส้นหน้าท้อง เส้นหน้าท้องยาวอยู่ที่20 นิ้วนะคะ ยาวอยู่ที่20 นิ้ว เส้นหน้าท้อง ขึ้นสักเป็นชายบานๆนะคะนิดนึง ลองดู1เซน ตรงนี้ไม่ต้องลงก็ได้นะคะไซส์ ชั้นที่2ประมาณ3นิ้ว ชั้นล่างเนี่ยจะเป็น ผ้าชีฟอง ชั้นบน เป็นลูกไม้นะคะ หรือว่าเราจะเล่นสีก็ได้นะคะ แล้วแต่ ตรงนี้เรา ตีตรงเลยนะคะ เป็นปลายบาน เราจะแยกเรียบนะคะ ตัดขึ้นมาเลยค่ะ ตรงๆ อันนี้บานประมาณนี้นะคะ บานแบบประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบบานเยอะปิดเกล็ดไหล่เต็มเกล็ดนะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วแต่ชอบบาน บานมากบานน้อยนะคะ เราแยกเรียบเลยนะคะ ได้แล้วตรงปลาย แต่งนิดนึงค่ะ ให้เขากลมกลืนกัน อันนี้เป็นชั้นลูกไม้นะคะ อันนี้ชีฟอง เป็นเสื้อสองชั้นนะคะ แนวเสื้อตัวนี้จะไม่มีหลบสาบ เขาจะใช้ชีฟองหลบคอลงไปเลยนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง เราแยกช่วยนิดนึงค่ะ ให้เขาแบบบานแบบลับๆกันนะคะ 3 นิ้วนะคะ ต่างกัน แบบตัวนี้น่ารักดีนะคะ จะเป็นชีฟองเล่นสีก็ได้นะคะ 2สี หรือจะเป็นแนวลูกไม้ก็ได้นะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ชอบยาวกว่านี้ ยาวลงไปได้เลยนะคะ หรือจะทำเป็นชุดเดรสก็ตีบานลงไปเลยนะคะ ถ้าต้องการบานเกล็ดตรงเนี้ยปิดเต็มเกล็ดนะคะ อันนี้เราแยก มาที่บ่าหลังค่ะ ด้านหน้าแยกอยู่ที่ 2 นิ้วครึ่ง จะแยกให้น้อยกว่าด้านหน้านิดนึงก็ได้ค่ะ ด้านหน้าแยกอยู่2 นิ้วครึ่ง แยกที่2 นิ้วก็ได้ค่ะ แต่งชายนะคะ เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ดูนะคะ เห็นน่ารักดี ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ